นะครับเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับสีแดง วันนี้เจ้าของอยากได้แคม ของเฮงสุพรรณนะครับ ติดตั้งโดยร้านทอมอเตอร์ประโคนชัยของเรานะครับ วันนี้ใส่แคมแล้วก็บังเอิญถอดดูพวกยางกดโซ่กลิ้งโซ่ด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสแล้ว ก็เลย เนาะ คันนี้เขาเพิ่มโซ่สเตอร์ด้วยหนึ่งชุด สิบสี่สามสองโซ่เลด จัดให้หน่อยสิ ยูฟ่าช่างยูฟ่าครับมาช่วยโฉดล้อหลังเร็ว เปลี่ยนโซ่สเตอร์ด้วย โอ้ย
ล้อหลังโซ่ ลีด โอ้โห
เรื่องกี่บาท
สามสิบห้า
โอเค อ่าทดสอบแคม ติดตั้งแคมนะครับอ่ะ แค่นี้เออตัว ปึ๊ดเลย ทดสอบเฮงสุเป็นยังไงครับ
แรงครับ
ดีกว่าเดิมมากไหม
ดีครับ
อืม อ่าอย่างนั้นก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ เฮงสุพรรณก็เฮงสุพรรณตัวเดียวแคมตัวเดียว แต่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่
ไม่ได้หมดครับ
แต่รู้ว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเนาะอ่าโอเค
เปิดมือจบ